สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube มหามุนี Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ไม่ต้อง ห่วงอะไรมากมายสบายๆแค่ให้สังคมเบาอารมณ์ก่อนอื่นฟังนะ จริงไม่จริงไม่ต้องเชื่อผมนะอันนี้พูดให้คิดทุกท่านไม่ต้องเชื่อพูดให้ท่านคิดเฉยๆประการแรก FC ทุกคนติดตามนะลุงป้ามาตั้งแต่เริ่มต้นไม่เคยมี YouTube ไหนพูดฟังนะข้อ 1 FC ทุกคนตามคดีน้องชมพู่มาตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่นายชัยพลวิภายังไม่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยและยังไม่ตกเป็นผู้ต้องหา และยังไม่ตกเป็นจำเลย FC รู้ตั้งแต่ต้นเพราะติดตามเรื่องมาเรื่องราวมาน้อยคนที่จะเข้ามาทีหลังเรื่องราวต่างๆน่ะ ในคดีน้องชมพู่ผมบอกตรงๆคนที่ตามหาตัวฆาตกรที่เป็นความยุติธรรมมากที่สุดคือตำรวจเขาต้องการหาตัวคนร้าย 2. เหตุการณ์ตั้งแต่วันเริ่มต้นเรื่องราวเรื่องนี้ไม่มีบุคลากรใดในครอบครัว ของน้องออกมา หาตัวฆาตกร ไม่มีใครคิดที่จะเดินออกไปหาตัวฆาตกรแม้แต่น้อยไม่ว่าจะเป็นป้าไม่ว่าน้าไม่ว่าลุงไม่ว่าญาติพี่น้องของครอบครัวไม่มีใครหาตัวฆาตกรเลยแม้แต่น้อยไม่มีเลยทุกคนเงียบกริบ นั่นเป็นจุดยืนของประเด็นนี้ทุกคน เล็งเป้าหมายไปที่นายชัยพลเล็งไปที่นางสมพรเพราะอยู่คู่กันเพราะรู้อยู่แล้วว่าคดีนี้ลุงป้าไม่ได้เป็นคนทำ ยังไงมันก็หลุดอยู่ดีพอหลุดเสร็จปุ๊บตู้มจะถูกแขวนตำรวจก็ ไม่เสียเพราะทำหน้าที่เต็มหน้าที่แล้วอัยการก็ไม่เสีย ทุกคน ไม่มีใครเสียเลยเพราะฉะนั้นน่ะให้ทุกคนคิดเอาเองทุกคนรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นพี่ผมทั้งนั้นน่ะ บอกตรงๆเลยว่า FC ทุกวันนี้ที่เขายืนหยัดอยู่ตรงนี้เพราะสงสารครอบครัวนายชัยพลวิภาทำไมตัวละครเก่าๆทุกคนที่ติดตามทำไมเขาถอยเพราะเขารู้แล้วไง ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ ซึ่งตาอาจจะทำใจไม่ได้เพราะเท่าที่พวกท่านเห็นมา ป้ารักตามากแม้กระทั่งตอนที่ตาถูกลูกทรพีห้ามให้มาบ้านลุง จำได้ไหมช่วงแรกๆน่ะ ยายเคยมีท่าทีว่า อยากจะมาหาหลาน อยากจะมาหาลูกสาว อยากจะมาหาป้าแตนไหม อยากจะมาหา มนโอมไหม ไม่ ยายไม่เคยมีท่าทีอยากจะมาเลย แต่คนที่มีท่าทีว่าอยากจะมาหาหลานชาย อยากจะมาหาลูกสาวเนี่ย ก็คือตาคนเดียว มีแต่ตาคนเดียวเลย แต่ตอนนั้น ตาเนี่ย ต้องหวานอมขมกลืน คิดซะว่าแค่ลูกเขยคนเดียว ทำใจ ตามน้ำไปกับครอบครัว แต่ณวันนี้ มันตามน้ำไม่ได้แล้ว มันไม่ใช่แค่ลูกเขยคนเดียว มันดันเป็น ลูกสาวคนโต ซึ่งความรู้สึกของคนเป็นพ่อ ไม่เคยได้เลี้ยงดู ไม่เคยได้เลี้ยงดูลูกสาวคนนี้ ลูกสาวคนนี้ไปเติบโตกับบ้านแม่ยาย คือคนเป็นพ่อไม่ได้เลี้ยงลูกสาวเอง แต่เป็นแม่ยายเลี้ยงลูกสาว ความรู้สึก คนเป็นพ่อ มันก็ แย่ พออยู่แล้ว คือเราไม่ได้เลี้ยงดูเขา แต่เขาก็ไม่เคยตำหนิเราเลย เขากลับมารักเรา เขากลับเข้าใจเรา ด้วยซ้ำไป ซึ่งณวันนี้เนี่ย เขาถูกทำร้าย ด้วยเรารู้เรื่องเนี่ย เรายอมไม่ได้ เข้าใจไหม ความรู้สึก ไม่ได้เลี้ยงดูเขาน่ะ แต่เขาก็ไม่เคยตำหนิ เขาก็ยังดี เขาก็ยังเคารพเรา เขาก็ยังรักเรา แต่ณวันนี้เนี่ย เราเห็นเขาถูกทำร้ายเนี่ย เราจะยอมเหรอ เพราะเรารู้ว่าเขาไม่ได้ผิด เขากำลังถูกใส่ร้าย มันทำใจไม่ได้ อันนี้พูดถึงความรู้สึกของตานะ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube เบนกกอก ซึ่งได้พูดไว้ดังนี้ครับ มอไซค์ขี่ตามมาหน่อย บอกผมว่าเห็น ขี่รถลงจากเขา ใครจะขี่รถขึ้นเขาได้ เขาสูงชันขนาดนั้น เขาเลาะตีนเขาวันนั้น มอไซค์ไปได้ถ้าเลาะตีนเขา นี่แหละที่ผมไม่กล้าจะพูดกับสื่อ บางครั้งถ้าไลฟ์สดแบบนี้โอเคนะ พูดได้คือความจริงทั้งนั้น ถ้าพูดไลฟ์สดแบบนี้น่ะ ถ้าเป็นคลิปผมก็กลัวเหมือนกัน กลัวเขาไปแต่งเติมคลิป ผมอยากรู้เหมือนกันนะ ถ้าเรื่องที่ผมคิดเป็นจริงขึ้นมาเมื่อไหร่ ต้องมีคนรับผิดชอบนะ ผมจะถามหาคนรับผิดชอบ เหมือนทุกวันนี้แหละ ถ้าเรื่องนี้เป็นจริงขึ้นมาเมื่อไหร่น่ะ ผมก็ต้องถามหาคนรับผิดชอบเหมือนกัน รับให้ได้ก็แล้วกัน น้องเสียชีวิต ญาติคนไหนไม่ร้องไห้บ้าง ถูกต้อง เสียใจ ตื้นตันใจก็ร้องไห้ ผมคนวันอังคาร แต่ถ้าดีใจเสียใจก็ร้องไห้ ตื้นตันใจก็ร้องไห้เหมือนกัน สังเกตเหมือนกันเรื่องนี้น่ะ เด็กที่เสียก็คนวันอังคาร ลุงพล ที่โดนก็วันอังคาร มันเป็นเหตุอะไร ที่ ผมยังหาคำตอบอยู่ทุกวันนี้ว่า คนวันอังคารทำไมต้องไปเจอบนเขาด้วยกัน มีปัญหาเหมือนกันทั้ง3คนนะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกัน เพื่ออะไรหรือเปล่า ยังคิดอยู่ตรงนี้ ผมก็ยังหาคำตอบตรงนี้อยู่ ผมคิดตลอด ตั้งแต่วันที่เจอเด็ก เมื่อเห็นลุงพล ออกคลิป ลุงพลก็คนวันอังคาร เด็กก็คนวันอังคาร ผมก็วันอังคาร มันก็เลยทำให้ผมคิด ผมนึกขึ้นมา นี่แหละ ถ้าเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆขึ้นมานะ เรื่องนี้ต้องมีคนรับผิดชอบ ผมถามหาคนรับผิดชอบนะ ผมถามหา แน่นอน ถ้าวันนั้นข้างบน ผมถามหาแน่ ทุกคนต้องรับความจริงให้ได้ ผมฝากถึง ผู้สูญเสีย ถ้าเป็นจริงอย่างที่ผมคิด ที่ผมเห็นขึ้นมาต้องรับให้ได้นะ ผมฝากไว้เลย ฝั่งผู้สูญเสีย ถ้าเรารับความจริงได้ ทุกอย่างมันก็จบลงได้ มันไม่แปลกที่บัก200มันจะไลฟ์สดวันนั้น เพราะ มันมีคนรายงานจากบนเขา เหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ เยอะแยะมากมาย การโทรแจ้งข่าว ผมไม่ได้โทร ผมไม่มีมือถือขึ้นไปวันนั้น ผมแต่งตัวเดินป่าแบบธรรมดา ไม่มีมือถือด้วย ชาวบ้านชาวนา มีมือถือเครื่องเดียว ถ้าผมมีน่ะ คงถ่ายภาพอะไรไว้เก็บเป็นหลักฐานแล้ว ผมไปถามเพื่อน เพื่อนที่ไปด้วยกัน เขาถ่ายไว้ แต่เขาลบคลิปไป เขากลัวจะโดน เลยลบคลิปไป
ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ พี่สาวคุมเวลาสำคัญกว่าสุวัฒน์ ขณะเกิดเหตุ เรื่องอะไรเราทุกคนจะนึกถึงเวลาขณะนั้นเสมอ เวลาที่น้องชมพู่หายถูกบันทึกโดยบุคคลสำคัญที่สุดคือพี่สาวของน้อง เพราะเธอดูแลอยู่ใกล้ๆ ถามว่ามีตำรวจประเทศใดในโลกนี้ไม่เอาเวลาของพี่สาวตำรวจใหญ่อย่างท่านประทิน ท่านเสรี ท่านวิชัยวงเล็บผู้การแต้ม และตำรวจใหญ่ ทุกคนไม่กล้าขยับเวลาน้องหายเกิน 9 โมงเช้า เพราะพี่สาวตามหาน้องตั้งแต่ 9 โมง ตามที่บันทึกไว้ ส่วนประกาศมุกดาหารก็ลงเวลาตามที่น้าสาวและลูกๆตายายบอก ซึ่งล้วนเป็นญาติใกล้ชิด ประกาศตามงานต่างๆก็ระบุเวลาตรงกันหมด การที่ท่านสุวัฒน์กับทีมงานให้เวลาน้องหายเกิน 9 โมงเช้า จึงเชื่อถือไม่ได้ เพราะท่านอยู่ถึงกรุงเทพที่ห่างไกลเกิน 600 กิโลเมตร อัยการเชื่อท่านเพราะอะไรไม่ทราบได้ แต่ศาลคงไม่เชื่อ เนื่องจากเวลาที่บันทึกโดยพี่สาวของน้อง กับของน้าสาวแจ้งลงประกาศมุกดาหาร นั้นตายตัว จะดิ้นเป็นเวลาอื่นไม่ได้ ท่านสุวัฒน์มองใกล้โพสต์พี่สาวน้องแล้วซึ้งใจไหม ท่านนายกประยุทธ์ก็มองบ้างนะ เผื่อความดีจะได้เพิ่มขึ้น คนทั่วประเทศทั่วโลกจะได้สรรเสริญที่ได้ความจริงความยุติธรรมในคดีนี้ ส่วนการเมืองที่ท่านกำลังปวดหัวอยู่ก็ปล่อยวาง ให้ดำเนินไปตามน้ำก็ดีนะ เกือบ2 ปีแล้วท่านนายกประยุทธ์รู้บ้างไหมว่าลุงพลไม่ได้อุ้มน้อง ไม่ได้ทำให้น้องตาย ลุงไม่เกี่ยวกับคดีเลย เพราะหลักฐานเป็นศูนย์ คดีนี้ทำไมท่านนายกรู้สึกช้าจัง ว่าเขาจับผิดตัว สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ